อุ้ย คุณผู้ชมครับตอนนี้ ตีห้าไม่ถึงก็จวน คิดทบทวนเรื่องฝันฉันดี เมื่อคืนฝันดีน่าตบอุ๊ย อาจารย์อุ๊ยสวัสด
เออสวัสดีครับ
ี อาจารย์ครับ
ค่ะ
ทำไมเราต้องตื่นเช้าขนาดนี้ครับอาจารย์
เพราะว่าชะนีมันตื่นเช้าเขาขยัน
ตีห้าเนี่ยนะครับ
ใช่แต่ละฤดูกาลก็ไม่เหมือนกันบางถ้าช่วงหน้าหนาวหน่อยก็อาจจะช้าหน่อยเกือบหกโมง
อ๋อเพราะฉะนั้นอ่ะ ชะนีตื่นเช้า
อ่าใช่คนขยัน
เรา เราก็ต้องขยันขยันตาม
คนขยันก็ต้อง ต้องตื่นเช้าด้วย
โอ้โหอาจารย์แล้วนี่อะไรบ้างครับเนี่ย
อุปกรณ์ที่จะเตรียมเข้าป่าวันนี้แต่ว่าอย่างแรกเลยว่านไฉต้องมี กล้องส่องทางไกลเอาไว้ดูชะนีจะได้เห็นชัดๆอืมแต่จริงๆเออส่องแบบนั้นก็ได้นะ
อ่า อาจารย์ไม่แก้เลย
กลับกลับด้านกลับด้านกลับด้าน
อ๋อ โอเคครับผมอ่ามีกล้องครับขอบคุณครับอาจารย์
ใช่แล้วอันนี้ก็ถุงกันทาก แล้ววันนี้อาจารย์จะเอาเครื่องอัดเสียง
อ๋อ ครับ
ไปอัดเสียงชะนีในป่าคืออันนี้เราสั่งทำพิเศษสำหรับป่าเขตร้อนเพราะว่ามันจะได้กันฝนด้วยค่ะ
โอ้จริงๆผมก็เป็น music producer มานานไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้นะครับ
เอออันนี้ค่ะเดี๋ยวเวลาเราเข้าป่าแล้วเราจะเอาไปติดให้ดูอะไรเงี้ย
นี่อาจารย์ครับ <laughs> อาจารย์ไปส่องชะนีเหมือนอาจารย์จะไปรบนะครับเนี่ยมีมีดดาบด้วย
เออ ใช่ใช่
อันนี้คือ
เอาไว้ขุดหลุม
เอาไว้ขุดหลุม
เวลาเข้าห้องน้ำ
จริงเหรอ
เอ
เราจะต้องทำอย่างนั้นกันด้วยเหรอครับ
อใช่เข้าหรือยัง
ยังเลยครับ
เออก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ยืม
อาจารย์กล้าขุดผมก็กล้าเอือ
ไม่ให้ยืมเอาไปขุดเอง
<laughs> อ๋อโอเค
เออไม่จริงๆมีมีดไว้ก็จะรู้สึกอุ่นใจแล้วบางทีเราเจอทางรกๆเราก็เล็มทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อแบบเหมือนเอาไว้ตัดกิ่งไม้ที่มันแบบขวางทางเราใช่ไหมครับหรือว่าถ้าเกิดพิธีกรมันพูดจาไม่น่าฟังก็
ใช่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  ใช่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  ก็ตัดผมมันซะ
ผม โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมไปใส่เตรียมตัวอุปกรณ์ก่อนเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวพิท่าขาจะเข้าเท้านะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
โอเคแล้วเดี๋ยวเรา ไป
ป่า
ส่องชะนีกันดีกว่า โอเคคุณผู้ชมตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปดูชะนีแล้วนะครับ จาก
ประมาณห้ากิโล
ฮะ
ล้อเล่นประมาณสองกิโล
<laughs> ไม่ไกลใช่ไหมไม่ไกลจากจุดที่เรานอนกันเมื่อคืนนะครับก็
เออไม่ไกล ค่ะ
เดินแป๊บเดียวคุยกับอาจารย์ไปเรื่อยๆก็น่าจะ
ใช่ค่ะ
ได้เข้าไปในโซนของชะนีแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะนี่แถวนี้ก็โซนครอบครัวชะนีนะแต่ว่าไม่ใช่ครอบครัวที่เราจะตามอันนี้เป็นครอบครัว
ครับ
N
อ๋อ
E แต่ว่าครอบครัวที่เราจะไปเป็นครอบครัว B
อ๋อคือมันอยู่ติดที่เหรอครับอาจารย์
ใช่ค่ะเขาก็มีอาณาเขตบ้านของเขาเป็นแบบว่า
อ๋ออันนี้คือ
พื้นที่ของใครของมัน
ชะนีแต่ละครอบครัวจะมีพื้นที่หรืออาณาเขตของตัวเองราว สองแสนห้าหมื่น ตารางเมตร หรือประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ไร่ และแน่นอนว่าแต่ละครอบครัวจะรู้จักอาณาเขตบ้านตัวเองเป็นอย่างดี ในบางครอบครัวที่มีอาณาเขตทับซ้อนกับเพื่อนบ้าน จึงต้องมีการส่งเสียงรุกไล่กันไปมา เพื่ออ้างสิทธิ์ในพื้นที่ ครอบครัวใดล่าถอยไปก่อน อาจหมายถึงการสูญเสียอาณาเขตให้กับเพื่อนบ้าน ในบริเวณพื้นที่วิจัยนี้จะมีชะนีอาศัยอยู่ประมาณ สิบ ครอบครัว และครอบครัวที่เราจะไปเรียนรู้ในวันนี้ก็คือครอบครัว บี
อ่าแล้วการเดินป่าต้องมีหลักการอะไรบ้างครับอาจารย์
ถ้าเราเข้าไปดูสัตว์อย่างแรกเลยต้องเดินเงียบๆแล้วก็คุยกันเบาๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ช่วงนี้ฤดูแล้งด้วยนะมันก็จะแบบมีใบไม้เวลาเราเข้าไปในพื้นที่ใบไม้มันจะเดินเหยียบแล้วดังมากเลยเราก็ต้องพยายามเบาๆใช่
ครับ ครับ เบาๆดู ดูพื้นนะแล้วก็เมื่อกี้อาจารย์บอกว่า
ใช่
คนที่จะมาดูชะนีต้อง
คอแข็ง
คอแข็ง
เออ
ไม่ใช่ดื่มเหล้าเก่งนะ
ไม่ไม่คือกล้ามเนื้อคอต้องแข็งเพราะเราต้องเงยหน้าอยู่ตลอดเวลาคอยมองหาชะนีถ้ามองอย่างนี้ไม่เห็นเลยเลยชะนีไปเลย
แข็งแล้ว อ๋อจะอยู่ประมาณนี้ฮะ
เออเขาต้องดูเรือนยอดว่าอยู่บริเวณไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะไป
ไปนำไปเลยค่ะ
ครับผมเดี๋ยว
นำไปเลยครับ
เชิญอาจารย์ทางนี้นะครับ
<laughs> นำไปเลย
ผมไม่เคยมาอาจารย์
เดี๋ยวอาจารย์เดินให้ก่อนให้จริงๆมันมีเทลอันนี้ก็นักท่องเที่ยวเดิน
เกือบไปแล้วครับอาจารย์เมื่อกี้ต้องเอามือจับค้ำกิ่งไม้เนาะถ้าเกิดค้ำต้นนี้ไปเนี่ยเรียบร้อยเลยนะครับ
อืม ใช่ แสบมากนะ
จริงเหรอครับ
อันนี้ก็มีหลายคนที่แบบว่าบางคนเขาเขาไม่เคยเดินป่ามาก่อนแล้วลืมสังเกตว่ามันมีกอหวายพวกนี้อยู่ในธรรมชาติเยอะ
โอ้โหหนามมันเยอะมากครับอาจารย์
แล้วก็ ใช่แล้วก็คมด้วย
นี่คือหนามนะครับ
ประมาณเท่าไหร่
ปักเข้าไปนี่ร้องเจี๊ยกเลยอ่ะอืมนี่ชะนีทำไว้เหรอครับ
ไม่ใช่ค่ะอันนี้ต้นไม้มันล้มโดยธรรมชาติมันเป็นพวกวงเดียวกับซินนามอน
ครับหอมมากเลยครับ
เออกลิ่นคล้าย
มันคือไม้อะไรครับอาจารย์
ๆอันนี้เขาเรียกกระเพรา
ฮะ
ต้น
ต้นกระเพราที่เรากินกันนะ
ไม่ไม่เป็นต้นไม้ใหญ่ขนาดแห้งแล้วยังมีกลิ่นอยู่เลยที่เขามันเป็นวงเดียวกับที่เอาไปทำขนมอะค่ะซินนามอนพะโล้อะไรเงี้ย
อืมอืมอืมอาจารย์ไม่ห้ามผมหรอกครับ
ค่ะ <laughs> กินไปเถอะถ้ามีความสุข <laughs> คือเอาที่สบายใจ
อาจารย์ครับ อันนี้อะไรครับ
ขี้ช้าง
ขี้ช้าง
อืม
แต่ว่ามันแบบมัน
มันเก่าแล้วแสดงว่าเขาเดินผ่านตรงนี้นานแล้วอาจจะเป็นประมาณเดือนหนึ่งอะไรเงี้ย
อ่า ได้ครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่ามันจะอยู่ใกล้ๆใช่ไหม
ค่ะ ใช่ไม่
เมื่อวานอาจารย์เล่าให้ฟังว่าถ้าเกิดเราเข้าป่าเนี่ยเราเจอช้างเนี่ย อย่าไปทำอะไรอย่าไปพยายามเป็นมิตรกับมัน
ใช่วิ่งหนีเลยค่ะ <laughs> คือคือถ้าเห็นแล้วก็ดูทิศทางแล้วก็วิ่งเลยค่ะเป้าหมายของเราอยู่ที่ชะนีไม่ใช่อยู่ที่ช้าง
วิ่งหนีเลยนะครับ
ทางเดินป่าเนี่ยค่ะในธรรมชาติที่เราเห็นเส้นทางใหญ่ๆอ่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเส้นทางที่ช้างเดินมาก่อน
อ่า
แล้วบางทีนักวิจัยก็ใช้เส้นทางนั้นร่วมกับช้างเหมือนกันเพราะเราก็จะไม่ต้องตัดทางใหม่ อันนี้เป็นดอกยางเสียนนะเป็น
ดอกยางเสียนนะ
ใช่ก็มีกลิ่นหวานหวาน ดม
อืมอืมอืมมีกลิ่นแบบแล้วเนี่ยอาจารย์เด็ดมาทำไมครับ
มันร่วงลงมาแต่ว่าอันนี้ก็เป็นดอกไม้ชนิดหนึ่งที่ชะนีกิน
อ่า
ในช่วงนี้ใช่เพราะว่าถ้าบางทีผลไม้ไม่พอเขาก็จะกินดอกไม้ด้วยเป็นอาหาร
อ่าชะนีกินดอกไม้ ครับ
ค่ะ
เออดีจังเลยแต่คนไม่ควรจะไปกินมันใช่ไหมครับ
จริงๆก็กินได้นะอะไรที่ชะนีกินเรากินได้
ครับเพราะว่าไม่มีพิษภัย
เออ ใช่ใช่
แต่ถ้าเกิดเราไม่มีอะไรกินห้ามกินชะนีใช่ไหมครับ
ไม่ห้าม คือพี่ไว
อาจารย์อาจารย์ฉิวมากเลย <laughs> เร็วมาก
ที่มันร้องอยู่ใช่ไหม อ๋อค่ะ อ๋อหมายถึงขึ้นไปตรงต้นนมช้าง อ๋องั้นต้องไป ซี อาร์ ค่ะ ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวอาจารย์พาอ้อมไปทางนู้น
อาจารย์อาจารย์ไม่เอาฮานะ
คัดออก ไม่เอา เดี๋ยวนะ
แบบลวกไม่เอานะอาจารย์นะฮาเลยนะ อาจารย์ไวมากเลยอะไม่เหนื่อยไม่หอบเลยแล้วก็ไม่หยุดเดินเลยนะครับโอเคเดินตามอาจารย์ต่อไป อันนี้เหมือน เราอยู่ใกล้ขึ้นทุกทีนะครับ ได้ยินเสียงใกล้มากน่าจะอยู่ไม่น่าจะเกินหนึ่งร้อยเมตรจากตรงนี้ครับ เห็นไหม อาจารย์ครับนี่มันไม่ใช่ทางเดินนะครับ
เป็นทางเดินสำรวจชะนีของนักวิจัยแต่ไม่ใช่ทางนักท่องเที่ยวแล้ว อันนี้เราเข้ามาในพื้นที่ครอบครัวชะนีบีแล้ว
อ่าโอเคครับ
ใช่ซึ่งเราเราได้ยินเสียงมันร้องอยู่เมื่อกี้ไกลๆเราเลยพยายามตามเสียงมา
ต้องขึ้นทางนี้
ใช่
อ่าทางนี้มีบันไดเลื่อนไหมครับอาจารย์
ไม่มีค่ะ
โอเคไปจ้ะ ฮึบจ้ะฮึบจ้ะ ระวังน้ำนะครับ
หลังจากขึ้นมาบนเทรลแล้วไปทางซ้ายหรือขวา อ๋อโอเค อู้ได้ยินใช่ไหม โอเคอยู่บนเทรลตรงนู้น อู้ จอนใกล้แล้วค่ะระยะทางลาบแล้วตรงเนี้ย
แก
มันอยู่บนสันเขา
ทำไม เมื่อกี้ที่ได้ยินเสียงครับ มันเหมือนเราจะถึงมันทุกทีทุกที
ใช่แต่พอพอเราเคลื่อนที่ชะนีเขาก็เคลื่อนที่ไปด้วยธรรมชาติของชะนีเขาหาอาหาร ตามช่วงเช้าเวลาปกติอยู่แล้วค่ะเหมือนกับเขาก็เคลื่อนที่ไปตามต้นไม้ต่างๆด้วยถ้าเขายังกินไม่อิ่มเขาก็จะเคลื่อนที่หาอาหารไปเรื่อยใช่นอกจากว่าถ้าสายๆเดี๋ยวเขาจะพัก
อ่าไปหาต่อไป
เออเราก็จะมีเวลาพักตามไป นี่ทางขวา
ทาง
ใช่ทางขวา แต่ว่ามีอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนู้น ก็รอเขาเคลื่อนที่เข้ามา
ทีนี้อยากรู้จริงๆครับอาจารย์ว่าชะนีเนี่ยคนเปรียบเลยว่ากลายเป็นผู้หญิงที่ชอบร้องหาผัวไอ้นี่มันเป็นอีชะนีนี่
อืม
จริงๆชะนีเขามีพฤติกรรมยังไงครับ
จริงๆ ก็เป็นสัตว์ที่มีครอบครัวเล็กๆเหมือนคนเนอะมีพ่อมีแม่มีลูกวัยต่างๆวัยทารกวัยเด็กวัยรุ่นหรือวัยหนุ่มสาวในครอบครัวมีความสัมพันธ์ในครอบครัวเป็นเครือญาติมี
อ่า
มีอามีหลานมีปู่มาอยู่ในครอบครัวด้วยในบางครอบครัวซึ่งตอนนี้เราพยายามจะเก็บข้อมูลเพื่อ
ฮะ
เพื่อที่เราอาจจะเผยแพร่หรือตีพิมพ์ในอนาคต
อ๋อ
นะใช่เพราะบางครอบครัวก็มีแบบปู่ที่แบบว่า ย่าเสียชีวิตไปแล้วแล้วลูกชายก็ให้อยู่ในครอบครัว
อ่า
ปู่ก็อยู่กับลูก อยู่กับหลานแล้วก็ช่วยดูแลหลานด้วย
เป็นเหมือนครอบครัวคนจีนใหญ่ๆเนาะมีแบบว่าอ่ามีอาอีอาอึ้มอาซิมอาม่าอะไรว่าไป
เออใช่ เออใช่แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นตัวผู้ไม่ค่อยมีตัวเมีย
อ
อืมืใช่ค่ะ
ม
เฮ้ยอันนี้แม่มันมันมีลูกที่อกป่ะ อันนั้นอาจจะ กระโดดนะกระโดด
โอ้
เออใช่แบมบูจริงๆด้วยไม่มีลูกที่อก
แบมบูคือชะนีมือขาว
ใช่เป็นชื่อที่เราตั้งให้
อ๋อครับอ๋อชื่อ
กรุ๊ปบี
อ๋อแบมบูอ๋อชื่อมันอาจารย์แค่เห็นไกลๆก็รู้แล้วว่าตัวนี้คือนายแบมบู
แบมบู ใช่
นามสกุลบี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 
นางสาวแบมบู
นางสาวแบมบู
มันยังเป็นลูกชะนีตัวเมียที่ยังเป็นเพิ่งเป็นวัยรุ่นนะคะนั่นไงได้ยินเสียงกระโดด
อ๋อ เออดิเฮ้ยอะไรอะไรอะไร
นั่นไงนั่นไง
อันนี้อาจารย์จำชื่อได้หมดทุกตัวเลยเหรอครับ
ก็จำจากทีแรกเราจำจากพื้นที่อาศัยมันก่อน เรารู้ว่าวันนี้เราจะพาว่านมากรุ๊ป บี แล้วเราก็ดูขนาด
ครับ
อย่างเราสมาชิกกลุ่มนี้มีห้าตัว เราก็จำได้ว่าอ๋อลูกตัวเล็กไซส์ไซส์เล็กขนาดนี้สีดำก็เป็นแบมบู
อ๋อนี่ ครับ
เป็นลูกสาววัยรุ่น
อ่า
ใช่ประมาณอายุหกขวบเจ็ดขวบอะไร
จำจากบ้านมันก่อนแถวนี้จะมีอยู่ห้าตัว
ใช่ ใช่แล้วก็ดูว่าในในครอบครัวนี้มีสีอะไรบ้างอะไรเงี้ย
อ่า ครับ
อันนี้ตัวพ่อสีขาวตัวแม่สีดำแล้วก็ลูกสองตัวสีดำ
อ่าจำแบบนี้
แล้วก็ปู่จะมาหลังๆเลยมาทีหลังสีขาว
ครับ
จะเคลื่อนที่ช้าๆมาต่ำๆ
ครับ
บางทีเราก็อาจจะเห็นหรือไม่เห็นก็ได้ค่ะแต่ส่วนใหญ่เราจะเห็นแม่เคลื่อนที่ไปก่อนแล้วตามด้วยตัวพ่ออันนั้นอีกครอบครัวหนึ่งร้อง
ไหนพี่ปะ ดีปะ
ได้ยินไหม
ดีดี
ถ้าไปตรงนู้นเราจะเห็นตัวผู้สีขาวลองไปดู
เจอแล้ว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 
กล้องมันไม่ค่อย
เจอแล้วเห็นแล้วครับอาจารย์
มันไม่ค่อยชัดพอดีอาจารย์เอาลืมเอากล้องมามันจะหลบไปตามที่รกๆ
พี่เป็นอะไรที่ส่งมา
นี่เสียงอึ
เสียงอึ
นี่ไงอันนี้อึมันพอกินผลไม้เสร็จมันก็ไม่ได้เคี้ยวเม็ดไปด้วยเมล็ดก็ผ่านลำไส้ออกมาบางชนิดก็ช่วยทำให้เมล็ดงอกได้ดีขึ้นช่วยพามันออกไปจากต้นแม่ก็เนี่ยเป็นเหตุผลว่าชะนีเป็นตัวกระจายเมล็ดที่ดีจริงๆบางทีชะนีอึลงมาเราก็จะได้ยินเสียง
อืม พับอย่างเงี้ยครับ
ใช่บางทีถ้าก้อนใหญ่ก็ปุ๊บลงมาอะไรอย่างเงี้ย
ตุ๊บ
เออ
แต่ถ้าเกิดแผลครับ
แผลมันก็อาจจะแบบว่าผ่าน
อาจจะลงหัว
<laughs> เคยเคยเคยอึลงไปในกระเป๋ากำลังเก็บกำลังระบุชนิดพันธุ์ต้นไม้อยู่แล้วก็
เออ
เข้าไปนั่งเก็บแล้วอีกตัวหนึ่งมามาใช้ห้องน้ำเดียวกัน
อ่า
ก็อึใส่หัวเลย
จริงเหรอครับ
เออดีที่มีหมวกอยู่นั่นไง
อ่านั่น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 
พื้นที่
มาเป็นแก๊งนะครับ
หลังจากตื่นนอนในตอนเช้า เหล่าชะนีจะเคลื่อนย้ายตัวเองจากต้นนอนไปยังต้นอาหาร ก็คือต้นไม้ที่มีลูกไม้สุกนั่นเอง ซึ่งพวกมันรู้จักต้นไม้ทุกต้นในเขตบ้าน และรู้ดีว่าต้นใดจะออกลูกช่วงไหน เวลาไหน เมื่อถึงต้นอาหาร แม่และลูกน้อยจะได้สิทธิ์เข้าไปกินก่อนในตำแหน่งบนสุดของยอดไม้ จากนั้นลูกๆและพ่อก็จะเข้าไปกินต่อในตำแหน่งที่ต่ำรองลงมาตามลำดับ หากครอบครัวใดมีปู่อาศัยอยู่ด้วย เมื่อทุกตัวได้กินแล้ว ปู่จึงจะเข้าไปกินเป็นตัวสุดท้าย ในตำแหน่งที่อยู่ล่างสุด ช่วงเวลาอาหารนี่เองที่ทำให้นักวิจัยสามารถจำแนกสมาชิกในครอบครัวชะนีได้ง่ายขึ้น โดยสังเกตจากลำดับและตำแหน่งในการกินอาหารบนเรือนยอดไม้นั่นเอง
อันนี้เห็นไหมคะ
ครับ
สีขาวอันนี้น่าจะเป็นปู่เพราะเขาอยู่กิ่งต่ำกว่า
อ๋อดูแบบลายน้อยหน่อย
แล้วเขาก็ตามมาหลังใช่หลายๆตัวจะขึ้นไปบริเวณยอดสูง
ไปแล้ว เอ้ยน่ารักอ่ะ มันนั่งเรียงกันสามตัวนะครับต้องเบาๆนะ
มีสี่ตัวมีลูกเล็กเห็นไหมกลุ่ม
สี่ตัว อ๋อสี่ตัวเออ น่ารักมากเลยอะ